สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม <coughs> จ้ะ มื้อนี้แอดไป ดำหน้าครับ <coughs> ไปดำหน้าหัวตะมา ตอนนี้กะ กำลังจะสี่โมงแรงแล้วครับ ไปดำหน้ากะโอ้บ่เป็นตาดำครับ คิดอำลำอำลำอยู่คิดน้ำปริศนาของอาจารย์ เขมรลึกลับ บ้า เมื่อวานนี้เนาะหลังจากที่แอด เข้าไป หาอาจารย์มาครับ พระเขมรลึกลับเนาะ เพิ่นก็ให้ปัญหามา บานี้ก็โอ้ เอฟ ซี ก็ ตีปริศนาซ้อยกัน ดีขนาดครับ ก็ต่างคนต่างความคิดเนาะ โอ้ยฮ้อน เมื่อยแดด เพิ่นบอกว่าวันที่ห้าให้เขามาหาไหม เนาะแล้วก็ บอกว่าให้ไปเอากุ้งนะท่าน บ้า ปริศนานี่ถ้าจริงๆแล้วถ้ามองดีๆ ก็น่าจะตีบ่ยากครับผม แต่ว่า เอฟ ซี คอมเมนต์มาหลายครับ ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดก็มีครับห้าเก้าก็มีหนึ่งห้าก็มี เนาะแต่ว่าส่วนใหญ่ ก็สิตีเป็นห้าเก้าครับผมก็คือวันที่ห้าให้เขาไปเอากุ้ง กุ้งกับพากันตีเป็นเก้าครับผม ที่จริง ก็ตรงใจก็แอดอยู่เด้ ว่ากุ้งเป็นเก้า เนาะ โอ้ ไม่ต้องแปลกใจนะครับมันฮ้อนหลายครับมื้อนี้ดับหน้าขึ้น ก็เลยหาหมองเล่นน้ำก่อนล่างตนล่างตัวแล้วก็ คลายร้อนครับคลายร้อน มาเด้อผู้ใดอยากเล่นน้ำก็ได้ เนาะ ก็ แอดก็ตีเป็นหาเก้าคือกันเนาะตีเป็นหาเก้าคือกัน แล้วที่สำคัญพระอาจารย์เพิ่นบอกว่าเลขชุดนี้น่าจะมาล่างครับผม หนึ่งหาก็มีหาเจ็ดก็มีหาเก้าก็มีหาหกก็ยังมีครับผม เมื่อกี้นี่ดำหน้าขึ้นครับ คิด คิดหลายครับ คิดน้ำปริศนาหลาย บ้านในเห็นหยังก็เลยขึ้นมาก็เลยไปเลยไปวัดมาเมื่อกี้นี่ ไปหาอาจารย์เขมรลึกลับมาครับผม ถามคักๆก็เลยไปถาม อาจารย์ ตกลง เลขของอาจารย์นี่ ฝันว่าจังไดครับ แล้วปริศนานี่ เอฟ ซี ตีกันมาหลายมีทั้งห้าเจ็ดห้าหกห้าเก้า ตกลงมันสิเป็นตัวใดแน่เนาะสนอก บาดนี้ก็ เพิ่นก็เลยว่า บ่ต้องถามดอกความฝันนะว่าซั่น ก็ตามนั่นล่ะว่าซั่นเพิ่นว่า ตามนั่นโลดว่าซั่น ตามปริศนาเพิ่นให้มา บาดนี้ ความฝันนั่น สิเป็นจังไดก็บ่ต้องถามดอกว่าซั่น เพิ่นมาบอกตัวนั้นล่ะว่าซั่นครับผม อ้าวแง้มออกมาแล้วบาดนี้เพิ่นมาบอกครับผม โอ้แอดได้ยินอุ่นใจขนาดเลยบอกว่าเพิ่นมาบอกนี่เพิ่นในที่นี่หมายถึงภูมิเนาะครับภูมิวัดครับ ภูมิวัด เลขห้านี่ค่อนข้างจะชัดเจน ให้ปริศนามากุ้งนี่กะ เก้าคักๆในความคิดของแอดก็ได้ก็เลยว่า เพิ่นมาบอกตัวนั้นล่ะบ่ต้องถามความฝันเพิ่นมาบอกตัวใดกับตัวนั้นโลดอ้าวบาทนี่บ่คืองวดที่แล้วเด้ครับ งวดที่แล้วนี่ เพิ่นก็ให้ปริศนาเป็นไข่มาเนาะ แล้วเพิ่นบอกว่าเลขห้านั้นชัด เนาะเลขห้านั้นชัดแต่ว่าอีกตัวนึงนั่น ก็ผู้มาบอกคือกันครับเลขห้านั้นชัด อีกตัวนึงบ่ชัดเจน นะครับ แต่ว่าได้ไข่มากก็คิดว่าคลับคล้ายคลับคล้าน่าจะเป็นศูนย์แล้วก็ที่ได้ไข่มากก็บ้าจังไดก็ศูนย์คักๆกันแหละครับแล้วเพิ่นก็เด่นมาเลยครับว่าศูนย์ห้าบนเนาะ ถ้าจะไปล่างก็ เป็นได้ห้าศูนย์เท่านั้นครับ ถ้าขึ้นบนคือศูนย์ห้าถ้าลงล่างคือห้าศูนย์ ขอบคุณน้ำจึงน้อยก้อนห่อน ครับมานี่เพิ่นก็เลยบอกว่าอ่า ปริศนาที่เพิ่นให้มาครับผม เพิ่นก็เฉลยล่ะ ที่ตีกันนะก็ถูกแล้วล่ะเพิ่นว่า เนาะครับที่ตีความฝันอ่าที่ตีปริศนามากก็ถูกแล้วถูกต้องแล้ว พอปริศนาก็บ่มีหยังยากเพิ่นว่าปัญหาเด็กๆเพิ่นว่า ปัญหา อนุบาลครับเพิ่นบอกว่าปัญหาที่ให้มานี่คือปัญหาเด็กอนุบาลครับ ถ้า มสามมหกปริญญาตรียังตีกันบ่ออกกะว่าต้องเฮ็ดหยังกินล่ะเพิ่นว่าเนาะ หาเก้านั่นล่ะว่าซั่น หาเก้าครับ เฉลยออกมาแล้วห้าเก้า เบ้ยวะบาทนี้คักๆเลย ตรงใจแอดเป๊ะเลยครับ ตามที่คิดไว้เป๊ะเลย บาทนี้ก็เลยว่า เดี๋ยว สักประมาณไกลๆเลขออกครับค่อยเข้ามาใหม่เด้อเพิ่นบอก กับมื้อนี้วันที่สิบ สิบเก้าแล้วครับผมมื้อนี้วันที่สิบเก้าครับ ถ้าใกล้ๆเลขออกก็น่าจะเป็น สักยี่สิบ หกยี่สิบเจ็ดต้องครับเนาะยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดใกล้ๆเลขออกครับผม ก็จะเข้าไปมาใหม่ แล้วก็เดี๋ยว เพื่อมีแนวทาง เพิ่มเติมครับผม ห้าเก้าครับ เฉลยออกมาแล้วห้าเก้า ไปวะบาทนี้คักๆเลย ตรงใจแอดเป๊ะเลยครับ ตามที่คิดไว้เป๊ะเลย บาทนี้ก็เลยว่า เดี๋ยว สักประมาณใกล้ๆเลขออกครับค่อยเข้ามาใหม่เด้อเพิ่นบอก กะมื้อนี้วันที่สิบ สิบเก้าแล้วครับผมมื้อนี้วันที่สิบเก้าครับ ถ้าใกล้ๆเลขออกก็น่าจะเป็น สักยี่สิบ หกยี่สิบเจ็ดต้องครับเนาะยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดใกล้ๆเลขออกครับผม ก็จะเข้าไปมาใหม่ แล้วก็เดี๋ยว เพื่อมีแนวทาง เพิ่มเติมครับผมเพื่อมีแนวทางเพิ่มเติมแต่ว่าอย่าลืมนะครับ อาจารย์เพิ่นบอกว่า ห้าเก้า ห้าเก้าเนี่ยน่าจะมาล่างนะ นะครับห้าเก้าน่าจะมาล่าง นะครับช่วงไปใกล้ๆหวยออก นะให้มาติดตามแนวทางโค้งช่วงโค้งสุดท้าย บ่แม่นว่าเลขสิเปลี่ยนครับผมเลขตัวนี้บ่เปลี่ยนแน่นอนครับเพราะว่า ภูมิบอกตัวใดคือตัวนั้นครับเพิ่นมาให้ตัวใดคือตัวนั้นครับทุกๆงวดที่ผ่านมาครับบ่มีการเปลี่ยนแปลงครับตั้งแต่ต่องวดก็คือต่องวด เป็นต้นไปจนฮอดมือเลขออกครับแต่ว่าที่ให้มาติดตามแนวทางโค้งสุดท้ายก็คือ อาจจะ มีเลขสามตัว เนาะอาจจะมีเลขสามตัว คือจังงวดที่ออกอ่าสี่หนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งเจ็ด งวดที่ออกสี่หนึ่งเจ็ดเป็นงวดก่อนเนาะ ที่จริงพระอาจารย์เพิ่นได้เลขสามตัวมานำเด้ ครับแอดบ่ได้เว้าสู่ไผฟังแล้วกา พระอาจารย์เพิ่นบอกว่าบ่ต้องเว้าดอก เพราะว่าเพิ่นแจ้งมือเลขออกกะ เลขมันจะออกแล้วไหม กะบ่ได้เว้าสู่ไผฟัง เนาะกะบ่ต้องเว้า ไปละเนาะ แต่ว่าตอนนี้กะมันก็ผ่านมาแล้วงวดหนึงแล้วนะครับจากสี่หนึ่งเจ็ดมาแล้วก็มางวดที่ผ่านมากะ เอ่อ อีหยังล่ะศูนย์ห้า สี่ศูนย์ห้าครับผม มันก็ผ่านไปงวดนึงแล้วเอาแอดกะสิเว้าย้อนสู่ฟัง ก่อนหวยออกครับ มือสุดท้ายนะ พระอาจารย์เพิ่นได้ตัวเลขหนึ่งสี่เจ็ดมาครับ มีผู้ชายครับเอาตัวเลขมาให้ครับ เอาตัวเลขหนึ่งสี่สองมาให้ เอามาวางให้ครับแต่ว่าตัวเลขนี่เป็นแบบใดก็บ่แน่ใจคือกันนะครับเพิ่นเว้าสั้นๆเอาตัวเลขมาวางให้ต่อหน้าหนึ่งสี่สองบาดนี้มีผู้ชายมีผู้ชายอีกคนหนึ่งย่างมาเอ้าสองเนี่ยจะเอามาหยังเพิ่นก็เว้าซ้ำนั่นล่ะเพิ่นก็เลยเตะเลขสองปึ้งเลยฟงกระเด็นกระดอนไปย่างไก่แล้ววันนี้เพิ่นก็ได้โยนเลขเจ็ดลงครับจากหนึ่งสี่สองกลายเป็นหนึ่งสี่เจ็ดครับงวดนั้นมีอ้ายคนหนึ่งเนาะเพิ่นเข้าไปอ่าซอยอาจารย์ทำพวกตัดหญ้าตัดหยังครับเพิ่นได้เพิ่นได้เลขเพิ่นได้สามตัวเนาะครับแต่ว่าก็เป็นโต๊ะบ่แม่นสามตัวตรงครับเนาะเพราะฉะนั้นโค้งสุดท้ายครับน่าสนใจเนาะน่าลุ้นเขาอาจจะได้เลขสามตัวซึ่งเป็นแนวทางเลขบนส่วนหาเก้าเนี่ยเพิ่นบอกว่าน่าจะเป็นล่างนะเพราะว่ามันมีสองตัวนะครับเดี๋ยวจังไดกะติดตามไว้เนาะแอดกะสิติดตามแนวทางโค้งสุดท้ายให้อยู่ครับผมกับบ่แน่ครับเพราะว่าก็เข้าไปวัดเกือบทุกมื้อเลยครับก็สิได้พูดคุยกับพระอาจารย์เกือบทุกมื้อแหละครับถ้ามีอีหยังเพิ่มเติมเนาะแอดก็สิมาเว้าสู่ฟังครับมาเว้าสู่ฟังแบบนี้แหละแต่ว่า